เว้าถึงอาการอ่อนแขนขาพึ่งด้านเว้าลำบากลิ้นแข็งบ่เห็นแสงตาดับฉับพลัน อันว่าเดินเซนั้นหัวปั่นทันที หน้าตาเนี่ยก็มีปากเบี้ยวให้หมู่เฮาเฝ้าเลี้ยวเที่ยวฝ่าหาหมอ
สำหรับแรงบันดาลใจในการทำเพลงสโตรกกระโชกใจ ขณะที่ผมให้สุขศึกษาคนไข้ก่อนที่จะทำตรวจคลินิกโรคเบาหวาน แล้วก็คลินิกโรคความดันโลหิตสูง มีผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานได้ยกมือขึ้น แล้วก็ขอร้องให้ผมร้องเพลงหมอลำให้ฟัง เนื่องจากเขาได้รับทราบมาว่าผมมีความสามารถในการร้องเพลงหมอลำ เพราะว่าตามงานต่างๆของเวลาออกงานชุมชนผมก็จะ ออกไปร้องเพลงหมอลำ เขาทราบมาว่าผมมีความสามารถในร้องเพลงหมอลำก็เลยอยากให้ผมร้องเพลงให้ฟัง แต่ด้วยความเหมาะสม คลินิกโรคเบาหวานจะไปร้องเพลงหมอลำ มนแคนแก่นคูนที่ผมชอบหรือเป็นเพลงหมอลำอื่นๆก็อาจจะไม่เหมาะสมก็เลยได้สัญญากับคนไข้ว่าเดี๋ยวจะกลับไป แต่งเพลงที่เกี่ยวกับโรคเบาหวานจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานอีกทีนึงเดี๋ยวจะมากลับมาร้องให้ฟัง ก็เลยกลับไปแต่งเพลงผลงานเพลงแรกนะครับก็คือเพลง เบาหวานสะท้านใจครับผมก็มาแต่งให้อ่า แล้วก็กลับมาร้องให้ผู้ป่วยฟัง สำหรับเพลงที่สองก็คือก็คือเพลงลำเพลินสโต๊กกระโชกใจ หลังจากที่เราแต่งเพลงเบาหวานสะท้านใจไปหลังจากเผยแพร่ไปในทาง YouTube ก็ทางฝั่งของสาธารณสุขก็มีการเคลื่อนไหวค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าประชาชนทั่วไปโดยทั่วไปอาจจะยังไม่ค่อยรับทราบเท่าไหร่ อันนี้เพลงที่สองเนี่ยเนื่องจากปัญหาของเขตโรงพยาบาลชื่นชมของเรานะครับมีผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองแต่ว่ามีปัญหาในการเข้าถึงการรักษาก็คือมารับการรักษาไม่ทันเวลา เนื่องจากโรคหลอดเลือดสมองถ้าผู้ป่วยมาเร็วโดยเฉพาะในเวลา สี่ชั่วโมงสามสิบนาทีจะสามารถพิจารณาเพื่อให้ยาละลายลิ่มเลือด ถ้าผู้ป่วยได้รับยาละลายลิ่มเลือดผลของการรักษาโรคหลอดเลือดสมองจะฟื้นตัวได้ดีกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ให้ยา เพราะฉะนั้นโรคหลอดเลือดสมองผู้ป่วยจะต้องสังเกตอาการตนเอง ถ้าผู้ป่วยมาเร็วผู้ป่วยก็จะได้รับการรักษาที่ทันท่วงทีและผลการรักษาจะดีกว่าแต่ปัญหาสำคัญของพื้นที่โรงพยาบาลชื่นชมของเรานะครับผู้ป่วยโดยส่วนใหญ่ มากกว่า ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เข้ามารับการรักษาทันเวลาก็คือมาภายในเวลา สี่ชั่วโมง สามสิบ นาที เนื่องจากปัญหาส่วนใหญ่ก็คือผู้ป่วยไม่รับไม่ทราบว่าอาการของโรคหลอดเลือดสมองมีมีอาการเป็นยังไง ก็ยังไม่สามารถที่จะสังเกตอาการตนเองได้ครับ กระจ่างว่าโรคสโตรกนั้น บ่ฟ้าวฟังมาหาหมอ ละซ้อมจอบเบิ่งพอวอ ขอเทิงนวดเทิงคัน อยู่หันบ่มา กะโรคหลอดเลือดสมองนี่ล่ะ พากันซาอยู่เฮ็ดหยัง เออเออเออ โอ้ยละจอบซ้อมกัน เลยบ่ทันเวลาจอย เลยบ่ทัน เวลาจอย ครับผม